สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดเขาวงกันค่ะ อันนี้ตั้งแต่ทางเดินเข้าวัดเลยนะคะ ร่มรื่นมากๆ ต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้น้ำก็จะถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็เดินตามทางเข้าวัดไปด้วย อันนี้เป็นหลังจากจอดรถเสร็จนะคะ ก็กำลังเดินเข้าไปเรื่อยๆ ร่มรื่นมาก แล้วก็คนวันนี้ที่ไปเนี่ยเป็นวันพระนะคะ คนก็ค่อนข้างจะพลุกพล่านนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะมาก อันนี้เป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเนี่ยมีที่ให้จอดเยอะมากค่ะ กว้างขวาง อันนี้นำเดินเข้ามาในตัววัดแล้ว อันนี้เป็นสวนของน้ำตกนะคะ อันนี้เป็นทางที่ทานอาหาร มีที่ขายอาหาร มีที่ล้างจาน ทุกอย่างสะอาดสะอ้านหมดเลย อันนี้นำเป็นเดินเข้ามาในตัวด้านในแล้ว ในส่วนของตรงนี้ที่วัดเขาจะปูเสื่อ ซึ่งเราก็ต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ ปูเสื่อในบริเวณซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทุกคนจะต้องถอดรองเท้ากันหมด อันนี้เป็นส่วนของที่ขายวัตถุมงคลค่ะ แล้วนำก็จะเดินไปนะคะ จะมีพระให้สักการะอยู่ในถ้ำ เดี๋ยวจะมีบางส่วนที่นำถ่ายคลิปในถ้ำนะคะ อันนี้เป็นทางที่เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะนำจะมีไปตรงส่วนของ CMC ที่เป็นเจ้าแม่กวนอิม ที่เห็นไกลๆตรงศาลาอันนั้นน่ะสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะนำก็จะเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้ช่วยของทางวัดว่านำจะถ้าเข้ามาปฏิบัติธรรมจะมาอะไรอย่างไรนะคะ
โอเคได้แต่ว่าถือไม่
ต้อนรับดี มากๆเลยค่ะ น้องน่ารักมากๆนะคะ อันนี้ในส่วนของ เดินมาเรื่อยๆ อันนี้ลึกเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงที่เห็นคนเยอะๆเนี่ยคือจะเป็นส่วนเสี่ยงเซียมซีกันอยู่ อันนี้เป็นบริเวณวัดค่ะนำก็เดินไปเดินมานะคะ ในทางนี้มีบางส่วนที่วัดเนี่ยจะกั้นเขตไว้ว่าเป็นสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ บางส่วนก็คือจะเข้าไม่ได้ ก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นลูกกรงล็อกไว้ปิดเอาไว้นะคะ เราก็คือสำหรับผู้ที่มาเนี่ยเราก็จะเดินในบริเวณที่ทางวัดเนี่ยปูเสื่อสีแดงอันนี้ให้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้คือต้องถอดรองเท้าอย่างที่นำบอกอันนี้ก็คือหมุนไปหมุนมานะคะ ตรงนี้คือนำยืนในบริเวณที่ปูเสื่อ มีนำก็ถ่ายตรงป้ายมา วัดเขาวงถ้ำนารายณ์อยู่จังหวัดสระบุรี การเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะ ขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะคะ เกือบ2ชั่วโมง ด้วยความเร็วของนำที่นำขับเนี่ยคือประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เร็วด้วย ซึ่งก็ถึงได้ไม่ช้านะคะ ประมาณ100กว่าโลนิดๆค่ะ ถึงตัววัดนะ เริ่มจากตรงบ้านนำคือวิภาวดี 18 อันนี้เนี่ยเป็น ในถ้ำนะคะ ถ้ำที่อยู่ข้างหลังตัวพระพุทธรูปด้านหน้าอีกทีนึง ถ้ำเนี่ยเข้ามาถึงก็สัมผัสถึงความเย็นได้เลยนะคะ แต่ว่าทางวัดเนี่ยก็ยังมีเปิดพัดลมช่วย แต่ตัวถ้ำตัวพื้นเนี่ยเย็นมากๆเลยค่ะ และนี้นำเข้าใจว่าเขาเตรียมสายสิญจน์ไว้สำหรับงานกฐินที่จะมีในน่าจะ 6 หรือ 4 พฤศจิกายนที่จะถึงนะคะ อันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นวันพระวันนี้นำก็เลยมาลองมาเที่ยวดูที่วัดนี้ เพราะว่าแพลนว่าอยากที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้สักคืนสองคืนนะคะ ดูสงบร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเดินออกมาจากตัวถ้ำก็จะเป็นตรงนี้ศิลปะลพบุรีนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามแต่อยู่ด้านหลัง อันนี้นำเดินย้อนขึ้นมาอีกนะคะ ออกมาจากตัวถ้ำนำเดินวันนี้ก็คือที่นำถ่ายคลิปเนี่ยจะอยู่ในบริเวณพรมเสื่อสีแดง ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือคนนำพยายามถ่ายตรงที่คนไม่เยอะนะคะ ซึ่งวันนี้พลุกพล่านก็จริงแต่ทุกส่วนเนี่ยจะอยู่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ จะไม่อะไรมากนะคะ อันนี้จะเป็นรูปปั้นของ ที่นำนั่งที่นำอ่านเนี่ยคือสมเด็จเกี่ยวนะคะ นั่งอยู่ ตรง องค์ที่ใส่แว่นก็คือท่านฤาษีลิงดำนะคะ วัดนี้เนี่ยจะเป็นวัดสาขาของวัดท่าซุง ที่ เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ